สวัสดีครับ Beeyond Channel นะครับทำมาเป็นร้อยคลิปแล้วแต่ทำไมช่องไม่โตสักที อันนี้ถ้าจะให้ทราบถึงสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยผมคงจะต้องลงไปวิเคราะห์ช่องให้แต่ละช่องนะครับเพราะว่าแต่ละช่องเนี่ยก็มีแนวทางช่องที่ไม่เหมือนกันแล้วก็โดยเฉพาะบุคลิกของเจ้าของช่องเนี่ยก็มีบุคลิกแล้วก็ character ที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องเอามาประกอบกันถึงจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมช่องนี้ทำคลิปมาเยอะแล้วทำไมช่องถึงไม่โตนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับผมสรุปมาให้สามประเด็นหลักๆแบบภาพรวมนะครับที่ทำให้ช่องของคุณเนี่ยทำคลิปมาเยอะแยะมากมายแต่ทำไมยอด sub ยอดวิวไม่ขึ้นช่องไม่โตสักทีนะครับโอเคเราไปดูกันเลยครับ สาเหตุแรกนะครับคือช่องของคุณทำคลิปจับฉ่ายมากเกินไปทำคลิปจับฉ่ายในที่นี้ไม่ได้หมายหมายความว่าทำคลิปต้มจับฉ่ายนะ <laughs> หมายถึงว่าช่องของคุณน่ะทำคลิปไม่มีแนวทางช่องที่ชัดเจนก็คือเรานึกอยากจะทำอะไรเราก็ทำทำคลิปนู้นเราก็ทำนึกอยากจะผัดกะเพราก็ผัดกะเพรานึกอยากจะทำคลิปเลี้ยงหมาก็เลี้ยงหมาอ่าก็คือไม่มีแนวทางที่ชัดเจนนะครับอันนี้ถ้าเป็นมุมมองของทาง YouTube นะครับเราทำคลิปอะไรลงไปเราทำคลิปเกี่ยวกับผัดกะเพรา YouTube ก็จะดันไปในเรื่องของอาหารเราทำคลิปเรื่องของสัตว์เรื่องของหมา YouTube ก็จะดันคลิปไปไปทางนั้นเพราะว่าชื่อคลิปเราก็ต้องบ่งบอกอยู่แล้วนะฮะว่ามันเป็นประเภทอะไรอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ในมุมมองของคนดูนี่สิเขาจะไม่รู้ว่าเอ้ยตกลงว่าช่องนี้มันช่องอะไรกันแน่นะฮะเขาตามคุณมาเพราะคลิปหมาแมวเงี้ยแต่ก็มาดูปุ๊บเอามีผัดกะเพราทำกับข้าวด้วยคนที่เขาตามมาดูผัดกะเพราคุณเขาเห็นเอ้ามีเลี้ยงหมาแมวด้วยอันนี้คนดูก็จะก็จะสับสนนะฮะว่าเอ๊ะตกลงช่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ดังนั้นถ้าเผื่อว่าคนที่ตามคุณมาจากผัดกะเพราเนี่ยมาเห็นคุณเลี้ยงหมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ดูคลิปคุณต่อใช่ไหมครับเพราะว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องหมาคนตามคุณมาจากคลิปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเขาไม่เห็นผัดกะเพราเขาก็ไม่ดูต่อเพราะเขาชอบหมาชอบแมวไม่ได้ชอบทำกับข้าวอันนี้ก็เป็นสาเหตุแรกนะครับที่ทำให้ช่องของคุณไม่โตนะครับคือทำคลิปจับฉ่ายมากเกินไปนะครับจริงอยู่ผมพูดเสมอนะครับว่าสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำแรกๆเนี่ยเราทำคลิปจับฉ่ายได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะยังยังไม่รู้ตัวตนนะครับว่าชอบอะไรเราก็ลองทำนู่นทำนี่ไปนะครับอะไรที่เป็นตัวเรามากที่สุดเนี่ยพอทำไปได้สักพักหนึ่งเราก็เลือกแนวทางนั้นแต่ว่าอย่าทำนาน <laughs> ถ้าเบื่อทำนานเกินไปก็จะเป็นแนวเมื่อกี้แนวผัดกะเพรากับเลี้ยงหมาแต่ยกเว้นว่าเราเราดังแล้วนะฮะอันนี้คุณจะไปเปรียบเทียบกับช่องที่เขาดังแล้วไม่ได้นะครับช่องที่เขาดังแล้วเนี่ยเขาอาจจะเลี้ยงหมาแล้วก็มาทำกับข้าวถ้าคนตามดูเพราะเขาดังแล้วไงเขาติดลมบนไปแล้วแต่เรายังเป็นมือใหม่อยู่แล้วก็เรายังไม่ได้มีชื่อเสียงมากนักนะครับดังนั้นทำคลิปจับฉ่ายในช่วงแรกเพื่อหาตัวตนจากนั้นก็ดูจากยอดวิวหรือว่าสิ่งที่เราทำแล้วเป็นตัวเองมากที่สุดสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็มุ่งไปทางนั้นนะครับจะทำให้คนดูอ่ะรู้จักเราในแนวทางของช่องเราที่เป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าพอทำไปสักพักปุ๊บเนี่ยถ้าเราเริ่มสนิทกับคนดูมีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นหน่อยเราอาจจะทำแหวกแนวบ้างนิดหน่อยอันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราเริ่มดังแล้วแต่ว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับ จับฉ่ายอย่านานนะพอจับฉ่ายสักพักหนึ่งหาตัวตนของตัวเองให้เจอแล้วก็มุ่งไปทางนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุแรกนะครับที่ทำให้ช่องของคุณเนี่ยทำคลิปมาตั้งเยอะแยะแต่ทำไมช่องไม่โตสักทีนะครับก็ลองไปปรับแก้กันดูนะฮะสาเหตุที่สองนะครับคือช่องของคุณไม่มีการพัฒนาระหว่างทางคือช่องของคุณมีแนวทางที่ชัดเจนมากๆเลยว่าจะทำช่องแนวไหนแต่ว่าคลิปที่หนึ่งยันคลิปที่ร้อยเนี่ยก็ยังคงรูปแบบเดิมๆอันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นช่องแนวอาหารและกันแนวกินอาหารนะครับมาตั้งกล้องแล้วก็นั่งกินอาหารอย่างที่พวกเราหลายคนเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยทำกันอยู่นะฮะก็คือคลิปที่หนึ่งยันคลิปที่ร้อยนั่งกินที่ไหนก็นั่งกินอยู่ที่นั่นนะฮะอาหารอาจจะคนละอย่างกันแหละแต่ว่าทำคลิปเหมือนเดิมจนคนดูเดาทางได้นะว่าอุ๊ยเดี๋ยวก็จะต้องมาวางจานไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวจะต้องมีตัดต่อนิดหน่อยตรงนี้เดี๋ยวจะต้องมีการโชว์อาหารตรงนี้คือคนดูเดาทางได้หมดนะครับอันนี้ก็จะทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่ารู้สึกเบื่อนะฮะรู้สึกว่าดูอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆแม้อาหารมันจะคนละอย่างกันก็ตามวิธีแก้ก็น่าจะรู้กันนะฮะว่าเออเราอาจจะลองพัฒนาเรื่องการตัดต่อนะครับว่าจะตัดต่อแบบไหนให้ดูกระชับแล้วก็มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับการตัดต่อเนี่ยทักษะอะไรต่างๆผมรู้ว่าคุณทำมาเป็นร้อยคลิปเนี่ยคุณมีความคล่องอยู่แล้วล่ะตอนนี้นะครับแรกๆอาจจะติดติดขัดขัดแต่หลังๆเนี่ยเริ่มคล่องแล้วแต่ว่าในเมื่อคุณคล่องแล้วเนี่ยคุณจะต้องพัฒนาทักษะอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทักษะตรงนี้เราคล่องแล้วเราก็จะใช้ทักษะตรงนี้ไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมเพราะเราชินแล้ววิธีที่จะพัฒนาทักษะการตัดต่อหรือว่าทำคลิปให้กระชับเนี่ยเราจะต้องหาเวลาไปดูช่องอื่นบ้างช่องที่เป็นแนวเดียวกับเราลองดูมาหลายๆช่องนะครับแล้วก็ลองเอามาปรับใช้แต่อย่าไปเปรียบเทียบนะครับว่าช่องเขาดังแล้วแต่ช่องเรายังไม่ดังห้ามเปรียบเทียบนะครับไม่ว่าไม่งั้นเราจะรู้สึกท้อแล้วก็อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศไปนั่งกินที่อื่นบ้างนั่งกินนอกบ้านหรืออะไรแบบนี้นะครับหรืออาจจะไลฟ์สดบ้างอาจจะมาพูดคุยกับคนที่ติดตามเราบ้างนะครับอันนี้ก็คือเป็นการพัฒนาระหว่างทางเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าทำคลิปกินยังไงที่ไหนก็นั่งกินอยู่อย่างนั้นตั้งแต่คลิปที่หนึ่งยันคลิปที่ร้อยนะครับเสมอต้นเสมอปลายดังนั้นยอด sub กับยอดวิวก็จะเสมอต้นเสมอปลายเช่นเดียวกันดังนั้นใครที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วก็รู้ว่าช่องของเราเนี่ยเฮ้ยมีปัญหาตรงนี้แล้วรู้สึกสะดุ้งแล้วนะครับก็ลองไปไปปรับดูนะครับวิธีการพัฒนาก็อย่างที่บอกนะครับไปดูแนวช่องอื่นๆแล้วก็มาปรับกับใช้กับช่องเราดึงมาบางส่วนถ้าอะไรที่มันยากไปก็ไม่ต้องเอาเฉพาะส่วนที่เราพอทำได้พอนะครับส่วนตัวเจ้าของช่องก็ต้องมีการพัฒนาการเช่นเดียวกันนะครับจริงอยู่อ่ะเราทำคลิปมาเยอะตัวเจ้าของช่องอ่ะน่าจะมีการพัฒนาแบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเรื่องของทักษะการพูดหรือการแสดงออกแต่ก็หมั่นมอนิเตอร์ตัวเองด้วยนะครับพัฒนาเรื่อง เนี่ยแหละทักษะการพูดการนำเสนออย่างเงี้ยความสนุกสนานอย่าลืมพัฒนาตัวเองด้วยนะครับนอกเหนือจากเรื่องเทคนิคแต่ยังไงเนี่ยก็อย่าซีเรียสมากเกินไปนะครับค่อยๆพัฒนาไปดีขึ้นทีละเล็กละน้อยนะครับแต่ว่าอย่าทำแบบเป็น step เดิมๆตั้งแต่คลิปที่หนึ่งอย่างคลิปที่ร้อยก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ สาเหตุข้อที่สามนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะเจอกันน้อย มีเปอร์เซ็นต์น้อยที่จะเจอ ที่จะโชคร้ายเจอสาเหตุที่สามนะครับ ก็คือช่องของคุณน่ะ ตอนนี้มีแนวทางที่ชัดเจนแล้ว แล้วก็ระหว่างทางก็มีการพัฒนาอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเรื่องเทคนิค ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเอง ทุกอย่างดีหมดนะครับ มีการพัฒนาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าช่องไม่โตสักที อันนี้บางทีสาเหตุนี้เราอาจจะตอบตัวเราเองไม่ได้นะครับ บางทีอาจจะต้องให้คนที่ติดตามเราตอบให้ หรือคนอื่นช่วยตอบให้เรา เพราะว่าบางทีช่องแนวนี้อาจจะไม่ใช่ตัวตนเราในสายตาของคนดูก็ได้ หรืออาจจะไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ย ดูแล้วอาจจะขัดกัน อันนี้ผมเชื่อว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่จะเจอนะครับ เพราะถ้าเผื่อว่าคุณแก้สาเหตุที่สองได้เนี่ย มีการพัฒนา มีการอะไรอยู่ตลอดเวลา ผมเชื่อว่ายังไงช่องก็โตแน่นอนนะครับ แต่สาเหตุนี้ก็คืออาจจะเป็นที่ความเป็นตัวตนเราที่เรามองไม่ออก แต่ว่าคนอื่นมองออกว่าเอ้ยบางทีอาจจะมีความไม่เข้ากันกับช่อง แล้วก็เป็นที่ตัวเรา ซึ่งจริงๆไม่ใช่เรื่องที่ผิด เพราะว่า character ของแต่ละคนบุคลิกไม่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเผื่อว่าทำดีที่สุดแล้ว แล้วช่องไม่โต บางทีเราอาจจะต้องลองจับฉ่ายสักรอบหนึ่ง แต่อันนี้เราคงไม่ได้จับฉ่ายเยอะเหมือนช่วงแรกๆที่ทำ แต่เราอาจจะเอ้ยลองทำแนวทางนี้ดูซิลองแหวกแนวไปทางนู้นทางนี้ที่แบบว่าแหวกแนวจากช่องเดิมเลยเนี่ยลองทำดูฮะ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าเราทำคลิปแหวกแนว ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะฮะทำไปปุ๊บ YouTube ก็จะเห็นแล้วว่าคลิปนั้นเกี่ยวกับอะไร ก็จะช่วยดันดันเราไปให้คนที่อยากดูแนวนี้ดูนะครับ ลองดูกระแสลองดู feedback กลับดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง บางทีเนี่ยเราอาจจะเจอตัวตนเราที่แท้จริงในสายตาของคนดูก็ได้นะฮะบางทีแนวช่องแบบนี้เราชอบเรารักเราแบบ รู้สึกว่ามันเป็นตัวตนเรา แต่ว่าในสายตาของคนดูอ่ะบางทีอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิด แต่ผมว่าสาเหตุนี้เจอกันน้อยนะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าทำดีแล้วจริงๆ แต่ว่าไม่โต บางทีอาจจะต้องคิดถึงสาเหตุที่สามนี้นะครับ ลองทำแนวอื่นดูบ้างนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ ช่อง YouTube เป็นของเรา แล้วก็เราก็เป็นตัวของเรา อุปกรณ์ก็ของเรา เราลองทำดูนะครับ แต่ว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันมอบเสียงหัวเราะ มอบคุณค่าให้ผู้คนนะครับ ผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยวันหนึ่งคุณจะต้องเจอตัวตนของคุณในมุมมองของคนดูแน่นอนนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นสามสาเหตุหลักๆนะครับ ที่ทำให้ช่องของคุณทำมาเป็นร้อยคลิปและไม่โตสักทีนะครับ ใครที่ติดอยู่ที่สาเหตุไหนก็ลองเอาไปปรับใช้แล้วลองไปแก้ดูนะครับ ผมก็หวังว่าคำแนะนำนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ยังไงอย่าท้อเด็ดขาดนะครับ ถ้ารู้สึกท้อนึกถึงกลุ่มนี้ครับ กลุ่มครอบครัว Beyond นะฮะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราจะมาฝึกทำช่อง YouTube กัน เราจะมาแชร์เทคนิคกัน เราจะมาให้กำลังใจกัน ถ้าใครรู้สึกท้ออยากจะได้กำลังใจ คุณจะต้องหากำลังใจจากคนที่ทำ YouTube เท่านั้นนะ คุณไปหากำลังใจจากคนที่ไม่เคยทำสิ่งเดียวกับพวกเราเนี่ย คุณจะไม่ได้กำลังใจนะครับ จะได้แต่ความท้อนะ ก็มาเข้ากลุ่มกันนะครับ กลุ่ม Facebook ครอบครัว Beyond ตามรูปนี้นะฮะ ยังไงผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกัน โอเคครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับ Beeyond Channel แล้วก็แฟนเพจ Facebook Beeyond Channel ให้ด้วยนะครับ เราก็จะมีคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้ นำมาเสิร์ฟกันให้เป็นประจำแน่นอนนะครับโอเคลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ